มาแล้วครับขบวนสี่แปด
อ่ามาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ ตอนนี้
เรา
<coughs> ตอนนี้ช้าอยู่สามนาทีนะครับกำลังจะผ่าน
แล้ว อันนี้ช้า
เครื่องกั้นควบคุมหนองบัวนะครับ
เราเป็นคน
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่นะครับ
อันนี้บ่ายโมงสี่นาทีแล้วนะคะ
อ่า
จะผ่านจุดหลักหนองบัวแล้วค่ะ เราดูไป
จี เอ นะครับสี่ห้าสามสองนะครับคันเดิมนะครับ
อันนี้สี่แปดได้ จี เอ สี่ห้า
จี เอ มีหูนะครับ มีแค่สามคันนะครับสี่ห้าสามสอง สี่ห้าสามห้าแล้วก็สี่ห้าห้าสามนะครับ
มาดูนะก็มี จีเอ
ตึงโอเค อ่า
เราจะ
ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับการจราจรวันนี้ โอ
เข้าไปเลย
เคฮะ นี่ก็ มาเจอน้องนุเป็นรอบที่เจ็ดนะครับเนี่ย ยืนอยู่นะ มาแล้ว อืมมาแบบ ค่อยๆมานะครับ
เข้าร้านหลัก
อันนี้เลี้ยวกำลังจะเลี้ยวเข้ารางหลักนะครับ กำลังจะเลี้ยวประแจอ่าเลี้ยวมาแล้ว มาแล้ว จี เอ มีหูนะครับ หนองบัวสองกำลังเอาสลิงลงนะครับ ก็ซอยสมิตโยธินที่เพิ่งถ่าย อี พี ล่าสุดนี่แหละครับ มาแล้ว โอ้เต็มเลย โอ้เร่งเครื่องมาแล้ว ปิดไฟมาด้วย อ่าไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ
ไปแล้ว แต่ไป ไป ไป
ไม้กันขึ้นแล้ว เอาดับไฟเลยเหรอ โอเคฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ